เดี๋ยว บอกพี่ยุ้ยแน่นี่ ถ้าพี่ยุ้ยสมมุติว่าแบบ อันนี้ดีขึ้นแล้วแบบว่า กำลังใจดีขึ้นหรือว่าตอนนี้กำลังร่างกายกำลังฟื้นฟูนะกำลังนั่งเบิ่งเนาะ เออ ก็สู้ๆเด้อครับพี่ยุ้ย นะครับ เป็นกำลังใจให้ตลอดฮักคือเก่า
ฟ้าวตื่นขึ้นมาแหมลูก
ฟ้าว ฟื้นโตเจ้าของสู้เอาครับ
อย่าเฮ็ดให้
สู้
คนอื่นเขาใจหายหลาย
ครับ
นิลุยเลาบอกว่า บ่ฮอด99บ่ตายเดะลูก
พี่ยุ้ยเก่งเนี่ย
อืม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม อุ้มลี่อภินันท์นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ ปักธงชัยนะครับผมโคราชครับพี่น้องฮอดเมื่อคืนนี้นะครับฮอดประมาณเที่ยงคืนนะครับพี่น้อง ที่จริงก็บ่ได้อยาก ว่าจะมาอัดวิดีโอปานใดเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นเรื่องที่มัน ยังสะเทือนใจนะพี่น้องครับ ก็คือมี FC หลายๆท่านนะครับผม ได้ทักมาถามเรื่อยๆนะครับผมว่า เรื่องของพี่ยุ้ยนะครับผมนิลุยชาแนลนะครับผมว่าเป็นจังใดแน่แล้วเพราะว่า มื้อวานนี้ผมได้ไปเยี่ยมนะครับผมกับ แม่โอกับพ่อลั่นนะครับผมไปกัน3คนนะครับ ก็ได้เดินทางตั้งแต่เช้าๆพุ่นนี้พี่น้อง พอได้ยินข่าวปุ๊บนะครับผมเพิ่นโทรมาทางพุ่นนะครับผมทางพี่ต้อมโทรมาก็ เว้าจับใจความกันบ่ฮู้เรื่องหรอกที่แรกนะครับ แม่ก็ บัดทีนี้ก็ตื่น แม่มาปลุกแต่เช้าปลุกผมมา ลุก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 ว่าซั่น สิฟ้าวไปยโสด่วนเด้ว่าซั่นนะ พอตอนนั้นส่งพี่ยุ้ยไปยโสแล้วนะครับ ก็เลย ได้พากันยุ่งยั่งยุ่งยั่งกันแต่เช้านะครับผม ก็เลย เฮาก็ได้เดินทางแต่เช้าแล้ว เดินทางไปปุ๊บ พอใกล้สิฮอดยโส ก็ว่าเอ้าได้ส่งตัวด่วนเด้อว่าซั่น ไป อุบลบ่ว่าซั่นเพิ่นว่าได้ส่งตัวไปอุบล คือจริงๆนะถ้าไปอุบล ตอนแรกนั้นเนาะเฮาก็สิได้ตรงไปบุรีรัมย์ยิงยาวไปเลยนะครับตอนนี้ว่าอยู่ยโสเฮางอกยโสเข้ามาก่อนนะพี่น้องได้อ้อมมาอีกเทื่อนึงนะ ไปฮอดสรรพสิทธิ์น่ะก็ประมาณ บ่ายถึงบ่ายสองนะครับพี่น้อง นะครับ จริงๆก็บ่ค่อยอยากอัดปานใดนะครับคลิปนี้ <laughs> พอดีผมก็บ่ค่อยสำบายใจเพราะว่าพอมาฮอดเมื่อคืนนี่ก็ ลุงเพิ่งเสียนะครับผมพี่น้องก็เลย เอาบ่เป็นหยังเฮามาโฟกัสเรื่องนี้ดีกว่านะครับผมที่พี่น้องถามกันเข้ามานะครับผมพี่น้องเดี๋ยว พอดีตอนนี้ จังว่าได้กลับมาเร็วเด้พี่น้องเพราะว่างานตอนนี้มันหลายครับงานใน ทางโรงงานเนี่ยเราสิฟ้าวเคลียร์งานทางโรงงานนะครับผมเพราะว่าเราสิมีบุญใหญ่ของรีสอร์ทอยู่ที่หนองคายนะครับพี่น้อง ก็เลยต้องฟ้าวเคลียร์งานตรงนี้ให้มันจบซะก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยว นี่เด้ผู้ไปเยี่ยมนำกัน กำลังทำงานอยู่นะครับ
นะ สั่งบายสีอยู่
นะ
สวัสดีค่ะ
สร้างใบสี จังใด อันนี้การ์ดเด้อพี่น้อง
จ้า จ้าจ้าจ้าเป็นยังไงอาการเนาะเห็นถามกันมาหลายจะโทรมา
การ์ดออกหลาย เห็นชื่อเพิ่นหลาย <laughs> คือเอาชื่อเพิ่นขึ้นมาเกินเลย
โอ้ โทษลืม เดี๋ยวเจ้าเขียนงานก่อนนะคะ เห็นถามกันมาหลายบ่อาการบ่ค่ะ อาการกะ
เดี๋ยวผมสิบอกกันอาการเล่าตอนผมเข้าไปเยี่ยมเพราะแม่เขาไปเยี่ยมก่อนแล้วแต่ว่าตอนผมเข้าไปเยี่ยมน่ะ เราก็ชำเลืองตามาเบิ่งเนาะ แล้วก็ ตอนนั้นหมอก็กำลังเช็ด ทำความสะอาดแหน่นะครับ จั่งใดยายเจ้าเจ็บอยู่บ่เลาว่าหน้าเลาหยีนะมันถูกแผลถูกหยังวะ เจ็บเจ็บเจ็บแล้วก็เทิงกัดแขวแล้วก็ แสดงว่าการตอบสนองการยามเราถามหรือว่าตอนหมอเช็ดอิหยัง ขนาดนั้นน่ะตอนเราถามเข้าไปเลาก็ยังแบบ ยังพยายามจะคุยนำเราอยู่นะถือว่าการตอบสนองของเลาน่ะค่อนข้างจะดีอยู่นะครับ
รู้เรื่องอยู่ แต่เก็บหลาย
แล้วผมบ่อยากเบิ่งปานใดเทิงมันเกะกะหมอนะครับหมอพยายามช่วยเต็มที่นะตอนนั้นผมก็ มัน ก็บ่อยากไปยืนเกะกะเบิ่งเทิงเหลือโตนเลาผมก็เลย เบิ่งจักคราวหนึ่งผมก็ออกไปข้างนอกนะครับส่วนแม่นี่สิอยู่นำโดนแหน่เพราะว่า แม่สิ เข้าไปก่อนแล้วก็เข้าไปหาคุณหมอแล้วไปถามประมาณว่า เราสิมีวิธีการช่วยจั่งใดให้พี่ยุ้ยกลับมาเป็นปกติอิหยังเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็ต้องให้แม่เป็นผู้เว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเห็นพี่น้องถามกันเข้ามาหลายนะครับ
เว้าก็สิมีแผลหลายแน่เนาะพี่น้องใหญ่แน่กะ บ่อยากเว้าปานใดมันบ่เป็นตาเว้าเนาะพี่น้องเอาไว้ว่าก็ มีปัญหา หลายจุด หลายจุด
เทิงลางเทื่อมันก็เป็น
ค่ะจะว่าจะบ่ขอเว้าว่า อาการนี่คือรู้กันคุยกันกับหมอแล้วจะบ่ขอเว้าว่าจั่งใดแต่ก็ถามหมอว่า สิหายบ่หมอก็บอกว่าก็เคยมีเคสที่เป็นหลายกว่านี้ก็หายอยู่เนาะก็จะหายอยู่จั่งซี้นะ ก็ มันก็แผลใหญ่ๆมันก็ใหญ่ใหญ่หลายหมอบอกมันหลายมันหนักอยู่
อืม แต่ว่า มันเทิงเว้าบ่ได้เนาะพี่น้องมันอยู่ในการดูแลของคุณหมอแล้วนะครับผม
แม่นก็บ่
เทิงมันเดี๋ยวมันผิด อิหยังของหมอของอิหยังเพิ่นนะ
เขาก็บ่อยากให้เว้า
คือมันบอกหลายบ่ได้ครับ
เขาบ่อยากให้เว้าหนึ่งสองเขาก็ บ่ให้เราถ่ายรูปแล้วคนที่ไปเบิ่งก็เป็นที่เข้าไปก็มีแต่ญาติสนิท คือมันจั่งใดล่ะพี่น้องคำว่าญาติสนิทนี่ ไปเห็นแล้วไปนั่นแล้วก็คือมันก็เว้าบ่ได้บ่อยากเว้าเนาะ
แม่นบ่อยากเว้าสู่ฟังปานใด
ค่ะ มันเป็นอิหยังที่แบบ ก็ลำ ก็ต้องหายแหละ
แม่นมันก็เขา
ต้องจะหายแหละเนาะ
เพราะว่าคุยกับคุณหมอแล้วเขาก็ว่ามีวิธีการรักษามันก็
แม่นแต่
เขาเก่งอยู่ครับมันเป็น
เมื่อคืนนี้ว่าจะผ่าอาจจะได้ผ่า เมื่อคืนนี้แต่ก็ คุยกับต้อมมื้อเช้านี่ว่ายังบ่ทันได้มีการผ่าเพราะว่าหมอบอกว่า เราจะผ่าได้หรือไม่ได้ต้องรอหมอสมองเป็นคนตัดสินใจแต่บ่ได้ผ่าสมองเด้พี่น้อง จะผ่าตรงขานี่แหละแต่ว่า บ่รู้ว่าเขาเจ้าว่าเป็นหยังคือให้หมอสมองตัดสินใจนะแต่ก็สมองบ่ได้เป็นหยังแต่ก็กระทบกระเทือนแต่บ่มีเลือดคั่งบ่มีหยัง
มันอาจจะเป็นเส้นประสาทหรือเปล่านะครับ
แม่น ก็ดีอยู่ก็ขอบคุณเนาะที่ถามที่โทรมาที่เป็นห่วงขอบคุณแทนนิลุยขอบคุณแทนครอบครัวแพรวพราวขอบคุณแทนทุกคนแต่ว่า
แม่น
ก็ยังบ่อยากเว้าพี่น้องก็ดีอยู่คิดว่า ต้องหายล่ะพี่น้องเนาะ
แค่เราแบบว่ารู้สึกตัวหรือว่า
รู้สึกค่ะ
ตอบสนองกับเรานี่ก็
ค่ะ
แบบเราอุ่นใจขึ้นนะครับพี่น้อง
รู้สึกตัวเบิดเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเจ็บหนูเจ็บหนูจะไหวบ่เพิ่นว่าเพิ่นก็ถามว่าหนูจะไหวบ่ จะหยังเพิ่นก็ ต้องไหวเนาะหมอ6-7คนรักษานิลุยนี่หมอใส่หมอ เฉพาะทางเมื่อวานนี่ที่หมอแจ้งมาไม่6คนก็7คนเพิ่นว่า เพราะว่าเป็นคนไปคุยกับหมอกับแม่นิลุยแล้วก็กับน่าจะเป็น พี่สาวหรือน้องสาวเพิ่นน้องสาวของแม่นิลุยอีกคนหนึ่ง
หมอตรวจหมอแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับเขามีหมอต่างหากแต่ละฝ่ายนะครับจะเป็นหัวฮอดเบิดโตน่ะเนาะ
เบิดโต
ครับ เขานี่อยู่ครับเขาแบบ ใส่ใจหมอแบบเขาพยายามช่วยเต็มที่นะครับพี่น้อง
ขาก็บ่ได้หักแต่ว่านิ้วน่ะหัก สะโพกเชิงกรานบ่น่าจะหักมันก็บ่ได้ว่าหักดอกพี่น้องมันแตก
อืม
ค่ะแล้วก็ ปอด ก็ นิดๆหน่อยๆเนาะ ค่ะก็จะหายอยู่
ก็มันก็เฮ็ดให้เราเมื่อยแหน่จักหน่อยลางเทื่อ แต่ว่าก็ ถือว่าดีนะครับพี่น้อง ก็เราก็อยู่จนพู้นเนาะจนเขาไล่ออกมา
จนเขาไล่ออกมาแล้วเขาขอความร่วมมือว่า คันซั้นเขาจะบ่ได้รักษาแต่เราไปเยี่ยมมื้อนั้นเราอยู่ห้อง เขาเรียกว่า ตึกก็จะหนักเนาะ ก็
อุบัติเหตุนั่นแหละ
อุบัติเหตุ เขาก็ขอความร่วมมือคันเราไปนั้นเขาจะเฮ็ดงานตลอดเลย6-7คนคือหมอจะอยู่กับนิลุยตลอดเลยเขาจะ เฮ็ดช่วงนี้กำลัง ตกแต่งศัลยกรรมเนาะแผลแหน่ต่างๆตรงไหนที่เขาเฮ็ดได้เขาก็ เริ่มเฮ็ดตรงไหนที่ต้องรอ ผลรอหมออื่นมา ตรวจเขาก็รออยู่
ครับก็ให้พี่น้องสบายใจได้นะครับผมคือตอน <coughs> หัวหน้าไปเยี่ยมเนาะตอนนั้นก็ ถือว่าเลาตอบสนองดีคักเดะกับหัวหน้าตอนนั้น
ยังสามารถพิมพ์คุยกันได้
ว่า แม่น คุยกันแบบพิมพ์เลยเดะ
อยากพิมพ์เพิ่นอยากคุย
แม่นพี่แพรวเอาโทรศัพท์ไปปึ๊บเลาก็จิ้มเลย กูเป็นจั่งใดแหน่หมอว่ากูเป็นอิหยังแหน่อิหยังเพิ่นคุยกันประมาณนี้ล่ะพี่น้องแต่ว่าผมบ่รู้อิหยังหลายดอกผมได้ยินคร่าวๆว่าตอนพี่แพรวออกมานะครับ เพิ่นคุยกันเพิ่นพิมพ์เอาพิมพ์ถูกเดะพร้อมเดะพี่น้อง
พิมพ์ถูกเบิดซุโต ก็ ดีอยู่เนาะพี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงเนาะ
ครับ
หายอยู่ค่ะ หายอยู่ดอก
ตอนนี้เราก็ เป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะว่าจะเป็นทั้ง
อ๋อ
พี่ยุ้ยแหน่ พี่แพรวแหน่บิ๊กแหน่แล้วก็ พี่ต้อมเด้อผู้ดูแลนะครับผม
โอ้แล้วก็ส่วนทินกรนี่มื้อวานแม่โอบ่ได้ไปเนาะค่ะเพราะว่า ทินกรน่ะเลาขาหัก2ท่อนแล้วก็มีแผลนิดๆหน่อยๆแล้วจะบ่ค่อยหลายปานใดเพราะว่าทินกรเลาอยู่ยโสเพราะว่าต้องรีบมาหายุ้ย
แม่นเราเป็นห่วง
ค่ะกับ
พี่เพราะว่าพี่ยุ้ยหนักกว่า
ยุ้ยเลาหนักก็เลยว่าทินกรนั่นน่ะก็เลยตอนแรกก็เลยเป็นแม่นเพิ่นเฝ้าคนเดียวก่อนเพราะว่า เลาผ่าตัดหยังเรียบร้อยแล้วค่ะก็รอพักฟื้นทินกรเลาบ่เป็นหยังหลาย ปานใดเนาะค่ะพี่น้องแต่ก็เก็บหลายอยู่แต่ก็สงก็หลายนะคะพี่น้องแต่ว่าหั้งเราบ่น่าเป็นห่วงคือนิลุยเนาะ
แต่ว่าก็ เก็บ
เดี๋ยวขอบคุณคือกันเนาะค่ะเนาะที่ถาม
ครับผม
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ เดี๋ยวคุยกับอุ้มต่อเนาะเดี๋ยวแม่โอจะเฮ็ดงานก่อน
ก็เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าล่ะพี่น้องนะครับ เดี๋ยว บอกพี่ยุ้ยแน่นี่ ถ้าพี่ยุ้ยสมมุติว่าแบบ อันนี้ดีขึ้นแล้วแบบว่า กำลังใจดีขึ้นหรือว่าตอนนี้กำลังร่างกายกำลังฟื้นฟูนะกำลังนั่งเบิ่งเนาะ เออ ก็สู้ๆเด้อครับพี่ยุ้ย นะครับ เป็นกำลังใจให้ตลอดฮักคือเก่า
ฟ้าวตื่นขึ้นมาแม่ลูก
ฟ้าว ฟื้นตัวเจ้าของสู้เอาครับ
อย่าเฮ็ดให้
สู้
คนอื่นเขาใจหายหลาย
ครับ
นี่ลุยแล้วบอกว่า บ่ฮอด99บ่ตายเด้ลูก
พี่ยุ้ยเก่งเนี่ย ครับ แล้วก็ ฟ้าวกลับมาเป็นปกติครับ
ตื่นมาเอิ้นแม่แม่ยายเฒ่าน่ะ
สิ แล่นไล่หยอกกันคือเก่านะครับผมพี่น้อง เป็นพี่น้องก็คิดฮอดหลายเด้อพี่ยุ้ยเด้อนะครับโดยเฉพาะ พวกผมนี่ทั้งแม่พ่อผม
รู้สึกว่าพ่อลั่นจะ เร็วกว่าหมู่เนาะ
ครับ
ถ้าเป็นคนอื่นนี่เราจะช้าๆอยู่ รู้สึกว่านี่ลุยกับต้อมนี่เราจะเป็น
ครับ
ได้ยินเสียงโทรศัพท์แล้ว ลุกขึ้นเร็วได้ค่ะเป็นอื่นๆนี่เอ้ยใจเย็นๆแล้วจะว่าแล้ว แบบไปอย่างเร็วเลย
แม่นเราเขี่ยวหมู่เลยผู้ใดทราบเขี่ยวขึ้นรถขึ้นรถ
เขียวจมพร้อมพวกนี้พี่น้อง
ขนาดกลับขับรถกลับมาก็ยังเป็นห่วงอยู่โทรไปถามแหน่เด้อเป็นจั่งใด
คือบ่นอนว่าซั่นนอนจั่งใดหมอบ่ให้นอนโรงพยาบาลแต่เขาเขียนไว้ห้ามนั่งห้ามอะไร ห้ามนั่งห้ามยืนให้พี่น้องตรงเป็นบ่ให้ไปเฝ้าเลยนะ
มันขวางเขา แล้วก็ ขับรถมาก็เป็นห่วงพี่ต้อมนำแหน่จั่งซี้นะย้านพี่ต้อมบ่ได้พักผ่อน
ยังบอกโทรอยู่ บอกโทรบอกกินข้าวแน่
บอกต้อมกินข้าวแหน่เด้อ เอาส่ำนั้นพี่น้อง
แล้วเป็นห่วงอยู่
เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
กำลังใจให้ต้อมนำเด้อลูก
ฟ้าวหายครับพี่ยุ้ย ครับ กำลังใจให้กันครับ
สงสารต้อมเด้
สู้ๆครับผม
ฮักเมียเพิ่นอีหลีเด้
ครับ
นั่งร้องไห้อยู่ แต่สงสารอีหลี
เอาฝากพี่น้องส่งกำลังใจให้นำกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม สำหรับอาการก็ให้พี่น้องสบายใจได้เลยนะครับผม
หายพี่น้องถามหมอแล้วเมื่อวานนี่หายแต่ว่าอาจจะใช้เวลาแน่ ถ้าบ่มีอิหยังเปลี่ยนแปลงกว่านี้ก็คือหายอยู่พี่น้อง
ครับผมเอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ขอบคุณครับ